ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม Sleeping Dogs อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วจาก อี พี ที่แล้วที่เราไปเล่นไอ้เก่าเจ๊กบนไอ้เรือกลางเกาะกลางเฮียนั่นน่ะ ผมเพิ่งรู้ไว้ว่ามันได้ไอ้ไอ้เขาเรียกรูปปั้นทั้งสี่อันแล้วเดี๋ยวผมจะมาเรียนดีกว่า ไปเรียนกันเลยดีกว่าอย่าพูดว่าทำ เพลงเลยนะครับผม
I found one of your statues.
ว่าเจอรูปปั้นอีกแล้วหนึ่งเออใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
Think. What would you like
ผมมาเรียนครับท่านผมมาเรียนครับท่านไหนท่านไหนครับท่านนี่ก่อนเลยครับท่าน ผมจะเรียนวิชาแขนครับท่าน โดน นี่ไง นี่กูต่อยแม่งเลยสัตว์ เฮ้ย โดน นี่มึง เฮ้ย โดน โดน นี่โขกแม่งเลย <laughs> โดน ตัวไหนเจ๋งตัวไหนเจ๋งโดน ไปมึง เฮ้ยบังอาจไม่กูเตะไส้หลุด เจอไอ้จุก เจอไหมอยากเจอไหม เฮ้ยบังอาจ ไอ้เหี้ยนี่บังอาจเจอหมัดยางยืดดิลุกมามึงอะ ดาสันดาหน่อยนี่กูหักขาแม่งเลย โอ้เจ็บมากเลยครับพี่ ผมยังไม่ทำพี่แล้วครับ เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกรอบ เว้ยในร่างหล่อวันนี้ร่างหล่อให้ร่างหล่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปตามตามหาสาวนะเดี๋ยวขอเรียนก่อนอีกสามอีกสาม อีกสามพื้นฐาน
I found one of your statues.
โอ้เราเจอรูปปั้นอีกแล้วอีกหนึ่งอันใช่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  รูปปั้นวัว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  อยากเรียนหักแขนน่ะนั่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 นน่ะเจอไหมเห็นไหม อะไรวะอุ้ย อือหือ ท่านี้ไม่ค่อยปลื้มอ่ะนี่กูเตะแม่งเลย <laughs> ไอ้จุกแดกตีนยังเท่กว่าอีก มัดอะไรปล่อยปล่อยไปไปไปก่อนไปก่อน มัดยังยืดเอ้าอะไรวะ ไปก่อนไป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  กดอ๋อกดค้างไม่ไม่ ไม่มึงโดน ไม่รอดหรอกเว้ย มันจะรอดได้ไงวะ โดนโดน โดนนี่ต่อยล่วงหมดอะ ได้เวลาไอ้จุกแดกตีนเฮ้ยไอ้นี่บังคับ มึงทำอะไร มึงนี่เสือกทุกเรื่องเลยเนาะมึงวะนี่เฮ้ยโอ้โห จุกแดกตีนนี่จุกแดกตีนจุกแดกตีนเรียบร้อย จุกเฮ้ย มึงไม่จุกก็ได้ มึงเป็นเหี้ยอะไรกูตั้งหนาวะพวกมึงเนี่ย จุกแดกตีนนี่จุกแดกตีนเนี่ยมึง ไอ้จุกแดกตีนนี่มึง <laughs>
Stop by again if you find one of my statues.
เอาไว้กลับมาเมื่อตอนไหนมีรูปปั้นก็แจ๊ ครับท่านเดี๋ยวผมกลับมาตอนมีรูปปั้นครับท่าน เหลืออีกสองเหลืออีกสองเพื่อนเหลืออีกสองรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวเราจะไปช่วยผู้หญิงกันนะ พันเมตร แท็กซี่ใครวะ กูขับแท็กซี่มา เหรอ
I found one of your statues.
The boar.
ไม่ไม่น่าใช่นะผมนั่งผมนั่ง
In import, what would you like to learn?
แท็กซี่มา นี่ท่าท่านี้ท่านี้ท่านี้นี่ ถึงเวลา หักแขนหักแขนท่านี้ นี่นี่มึงโดน ไม่กูจับดัดแขนแม่งเลย <laughs>
I'm ashamed to call myself your teacher.
ชอบว่ะเหี้ยท่านี้กูโคตรชอบเลย มึงโดนมึงโดน หักแขน
Your failure
สาดิตสัตว์
breathtaking.
ลูกกันไม้ลูกหมา หนึ่งสองหักแขนไม่เราหักแขนต้องมีเฮ้ยหักขาต้องมีหักแขนเออ ลูกกันไม้ลูกหมา โดนหักแขนนี่มึงไม่รอดแล้วเว้ย ลุกขึ้นมามึงอะ จับ หนึ่ง หนึ่งอุ้ยอะไรโอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไปก่อนไปก่อนโอเคมา หักหักแขน นี่เรานี่กูชอบมากเลยท่าเนี้ย ดูมันทรมานดีว่ะเฮียเนี้ย เดี๋ยวรอ มึงช้าก็มึงช้าหักแขนแม่งเลยนี่ โอ้มึงกลัวอะไรกันน่ะ หักแขนหักแขนนี่กูหักแขน ส่วนมึงจุกแดกตีนนี่จุกแดกตีน <laughs> เฮ้ยมึงเป็นเฮียอะไรไม่มึงเจอหมัดยางยืด ตีกูตีเข่ามึงเป็นเฮียอะไรจุกดิลำไส้ทะลวง
Stop by again if you find one of my
เอาจบ แล้ว มีแค่เนี้ย โอ้เก่งมากเลยครับพี่ อุสาอุสาอุเสโสเหล็กเหล็กท่าเหล็กเหล็กท่าเหล็กท่า ไปเลย let's go
I found one of your statues.
โอ้ยเจอรูปปั้นอีกอันหนึ่งแล้วโอ้โหไก่ไก่ดีดีดี
Rooster!
ดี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 
What would you like to learn?
เรียนท่าซ้ายเลยได้ไหมไม่ได้วะอันนี้ท่าเลยวะ ท่าดีตีตีลังกาตบใช่ปะ ก็ท่าตีลังกาตบนี่หว่าจะสอนทำไมอ่ะ ไม่ไงตีลังกาตบไปไง โป๊ะโป๊ะปะบึ๊บบับตีลังกาตบอือหือล่วงหมดใครเจอท่านี้ก็ต้องร้อง ตีลังกาตบแม่งเลยนี่ไงหมุนสามตลบ เจอเจอเจอนี่ตีลังกาตบปั๊บอือหือรวบสองเขาเรียกว่ารวบสอง ไอ้นั่นเจอสกัดดาวรุ่งดิ <laughs> สกัดดาวรุ่งคุณผิด จุกแดกตีนกรรมการไม่แจกใบแดงนะครับหมอไม่รับเย็บด้วยไม่กูติลำไส้ทะลวง จุกแดกตีนเรียบร้อย
Stop by again if you find one.
โอ้โหจบไวเหลือเกินเฮีย เจอจุกแดกตีนนี่พวกมึงน่วมทุกตัวเลยเนาะ ไปกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาสาวหายสับสูญนะ เฮ้ยกูเจอกูเจอแท็กซี่กูเจอแท็กซี่ แท็กซี่เจอแท็กซี่ว่ะ <laughs> ชอบพี่หมายไหนแท็กซี่วะไปไหนแล้ว นั่นไงกูเจอมึงแล้วแท็กซี่เพื่อน มึงไปไหนไม่ได้จอด มึงต้องไปส่งกูก่อน เออไปส่งที่ไหนครับท่าน นี่ที่นี่เลย ไป เฮ้ยไม่ใช่ผิด ผิดที่ผิดที่แต่มา มามารถมารถ เนี่ย อาร์ สามห้า เนี่ยของใครไม่รู้เหี้ยสวยชิบหายเลย ไม่เอากูไม่ขี่รถไปดีกว่า นั่งแท็กซี่ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจอดก่อนเออไปส่งกูหน่อยส่งส่งส่งใหม่ มันตรงนี้เองนะมันพันกว่าเมตรเลยวะ กูขี้เกียจขับรถนะ เข้าใจไหม ขอโทษทีโดนโดนโดนไม้โดนไม้เมื่อกี้ มันก็จอดสิมึงจะขับรถวนทำเหี้ยอะไรเนี่ย ขับรถวนทำเหี้ยอะไรฮะไอสัตว์ เดี๋ยวกูตบแม่งหัวรุดอ่ะ
You ready?
Yes.
พร้อมหรือเปล่า
Now I'm gonna put a tracking device on you.
ค่ะ
I should be able to follow you wherever you go.
ติดเครื่องติดตามไว้ผมจะตามคุณไป
Okay.
You nervous?
ได้ โอเค
A little.
Look,
กังวลไหมนิด หน่อยอ่ะ
I'll be behind you the whole way.
อย่ากังวลไปเลยผมจะ
Thanks, Wei.
ตามไปตลอด
I really appreciate the help.
ขอบคุณนะเว้ย
I know Katushka will.
ซาบซึ้งจริงๆที่คุณช่วยจริงๆ
Nobody else there looks out for girls like us.
ไม่มีหรอกที่มา ตามหาผู้หญิงแบบนี้
It's good to know we have you on our side.
ดีใจที่คุณอยู่ฝั่งเรา แต่แต่นั่นซองอะไรอ่ะ ใช่รูปปั้นหยกไหม บนนั้นอ่ะ ใช่ไหม
This your friend?
นี่เพื่อนนายเหรออ่ะฮะ
Uh-huh. I told her you'd help her sort out that immigration problem.
ฉันบอกเธอว่าช่วย จัดการปัญหาการ เข้าเมืองได้โอ้ใช่
Oh yeah, we'll sort that out. Come on.
เราจัดการได้มาเร็วไอ้น้อง ไอ้หนูหนูอะไรตัวใหญ่จัง ฮะ โคเชะเดี๋ยวเราเราจะได้รีบขับตามไอ้นั่นใช่ใช่หยกไหมวะ โหแล้วจับเวลาด้วยเหี้ย ผมไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าอ่ะจับเวลาเนี่ยยากมากโอ้โหแล้วสี่ร้อยเมตร อย่างไกล และอย่างไกลนะครับและอย่างไกล ผมไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าอันนี้ นั่นนะสิไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ถึงแล้ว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  ไหนไหนไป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 เร็วเร็วเว้ย โอ้โหแม่งยี่สิบห้าวิไอสัตว์ มึงไกลเกินทุกลูกพี่ มันจะทันหรือเปล่าวะนี่ โอ้โหสิบห้าเหลือสิบห้าวิแล้ว โอ้โหโอเคโอเคยังต่อเวลาได้อยู่ยังต่อเวลาได้อยู่ เราเราเรายังไหวเรายังไหวเว้ยเราเรายังไหวเว้ย ยังยังได้อยู่ยังได้เอ้ยเลยเลยเลยอือหือนั่นไงนั่นไง กูว่าแม่งไม่ แม่งไม่น่าทันแล้วแหละ โอ้โหแล้วติด แล้วมาติดที่อะไรตรงนี้เนี่ยแล้วมึงจะพากูมาตรงนี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหสัตว์เอ้ย หัวร้อนแล้วไม่ไหวแล้ว ผมปลดปล่อยพลังไซตามะแม่งเลยเหี้ย <laughs> ไม่ไหวกับมึงจริงๆว่ะเพื่อน เร็ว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 โอ้ยรถนี่ก็อืดจังไอ้เหี้ยมึงอืดเลยตอนนี้เนี่ย หลบไอ้เหี้ยหลบไปหมดกูรีบ หาเอ้ยมันจะไม่ทันแล้ว อุ้ยมันขับรถเลยอีกอือหือไอสัตว์เอ้ยอืม อืมเลยเลยนั่นแหละ อะไรวะ อ๋อรอเรือรอเรือมาถึง
Damn, Liliana, where the hell'd you go?
อ๋อลงเรือโอเค ไปไปขึ้นเรือไปขึ้นเรือไปขึ้นเรือด่วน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  ด่วนเลยด่วนด่วนเลยด่วนด่วนเลย ด่วนด่วนเลยอู้โทษโทษโทษพี่ผมผมไม่ผมผมไม่ตั้งใจพี่ เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะสัตว์เจ้าปะล่ะเหี้ย <laughs> มึงเจ้ากูปะล่ะ แม่นี่มันจะแน่อีกโจปะโถปะถังปะสังสังคัง ข้างไข่มั้ง ไหนวะที่ไหน เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะ นอกรอบเดี๋ยวนอกรอบเดี๋ยวนอกรอบ อ๋อมันอยู่ข้างในนี้โอเค มาทำอะไรข้างในนี่วะ นั่นไงเธออุ้ยผู้หญิงถูกจับขัง ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยแน่ช่วยแน่ เฮ้ยตรงนั้นมีกล่องเขาเปิดกล่องก่อนได้ไหม โอ้ยมันเปิดเปิดฉากกูเลยแล้วมันเปิดฉาก จอห์นวิกอย่างงี้จอห์นวิก เข้าสิงหนึ่งหัวสองนี่นี่ไอ้เหี้ยโล้น นี่ไงมึงกูบอกมึงแล้วว่าอย่าอย่าหัวโล้นบอกแล้วอย่าอุ้ย จอห์นวิกอือหือจอห์นวิกแล้วจอห์นวิกแล้วจอห์นวิกต้องมาจอห์นวิกต้องมา จอห์นวิกต้องมาเฮ้ย ไอ้เหี้ยลูกซองเหี้ยลูกซองจอห์นวิกมาอีกแล้วจอห์นวิก มาบ่อยเหลือเกินจอห์นวิกเนี่ยอือหือมาจอห์นวิกแม่งมาบ่อยวะ จอห์นวิกนี่ไม่ได้เลยนะ อยู่มัน ไอไอมันอยู่ในมันอยู่ในสายเลือดอะจอห์นวิกอะ
I'll get you out of here, all right? Relax.
Yeah, we're okay. Can you get us out of here?
โอเค พวกเราโอเคหมดเลย
Maybe. Give me a second.
คุณช่วยเราหน่อยนะช่วยได้น้อง เราพี่แป๊บพี่สะเดาะกรเก่งมาก อุ้ยโทษ หนึ่ง สอง อุ้ยผิดอีกแล้วอือผิดพลาดได้จังได บ่ฮู้คือกันนะครับ
You're not like the others, Wei.
ดู ไม่เหมือนกับคนอื่นเลยเว้ย
There's something about you.
Better keep a low profile for a while.
ต้องการให้ซ่อนตัวอยู่สัก
Wei is the most decent gangster I know.
พัก เว้ย เป็นนักเลงที่ดี
I told you he would save us.
ฉันบอกเธอแล้วเขาต้องมาช่วยเรา
We snatched up Fisherman Lai and his entire gang, plus twenty-two women they were holding in two other locations.
แค่เนี้ย
This is one of those cases nobody was paying attention to.
โอ้โห
If you hadn't cracked it, every one of those girls would have been forced into prostitution.
ไปหาลุงโพดีกว่าวะ
Or worse.
ไม่เห็นได้เลยเลย
You've made a real difference, Officer Shen.
ได้แค่ปืน
Thanks. That's the last file I have open.
ขอบคุณเจ้าหน้าที่เหวย
I won't need you again for a while.
ไม่มี ปัญหาครับ
Get safe, Wei. And good luck.
ไม่มีปัญหาครับเจ๊ ไม่มีปัญหาเลยครับเจ๊ เฮ้ยได้รถใหม่เนี่ยกูเลยว่าได้มอไซค์นี้แน่นอนเลยผมว่านะ ไปหาโอ้โหลุงโพแม่งอยู่อย่างไกล แท็กซี่อยู่ใสแท็กซี่มีบอแถวนี้ เดี๋ยวหาแท็กซี่แป๊บ ถ้ามันไกลแบบ สองพัน เมตรนี่ผมว่าต้องตัดว่ะ ไกลเกิน เลยจะดูไปยาวๆเลยก็ได้ ยาวๆนะยาวๆนะ ยาวๆนะยาวๆนะ โอ้ยโอ้ยเอ้ยนี่ปืนไม่ได้ไม่ได้ แท็กซี่มึงไม่วิ่งบนทางบนทางด่วนบ้างเหรอวะ ไม่โดดเว้ย เฮ้ยแมงเข้าตา ไอ้เหี้ยแมงมาจากไหนวะเนี่ย แท็กซี่มึงไม่มีเลยหรอแถวเนี้ย เกินนะเว้ยเกินเลยนะ โอ้โหไม่มีแท็กซี่เลย โอ้แม่งพูดไปพูดมาแม่งใกล้ถึงแล้วไม่ตัดแล้วไอ้เหี้ย อีกพันกว่าเมตรก็ถึงแล้วเนี่ย มอไซค์เนี่ยได้เรื่องอยู่นะมอไซค์ก็ได้เรื่องอยู่นะ ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะ มอไซค์เนี่ย แหมไปเรื่อยอ่ะมันรถไฟโอ่งรู้จักปะรถไฟโอ่งอ่ะ ไอ้เชี่ยไม้เนี่ยก็เล็กล็อกเล็กล็อกขี้เลยหรอกสัตว์ เฮ้ยตัดหน้ากู ไอ้ขาจับไม้ไม่ค่อยจะดีฮิตแมม ไม้มึงอยู่นิ่งๆเลยมึงอยู่นิ่งๆให้เป็นนี่เชี่ย กูเอาไปปล่อยวัดแม่งหน่อยเชี่ยไม้ แล้วกูเพิ่งมาเจอตอนถึงแล้ว บักซัดนี่ ถึงแล้วถึงแล้วจ้า อาสามห้าจอดที่เดิมซะด้วย
Wei!
เว้ย
How'd the date with Vivian go? You wanna be her new boyfriend?
เป็นไงบ้างเพื่อนอยากได้แฟนใหม่หรือ
<laughs> Relax, Ricky. I'm just making a joke.
ใจเย็น ใจเย็นลิกกี้ ฉันแค่เดาอ่ะ
So, Wei, you know Fifi Miao? Uh, you mean the movie star?
เอาแหละ
Yeah, I heard of her.
หมาย ถึงดาราหนังใช่ไหมใช่เคย
What's she doing these days?
ได้ยินชื่อเธออยู่
She's doing another movie in the Stripper Assassin franchise, but I want the role for Vivian.
เธอกำลังถ่าย หนัง
That's a great idea.
เป็น ความคิดที่ดี
That would be huge for Vivian.
เป็นงานใหญ่ สำหรับวิลเลียม
Yeah, it would help her profile. Aren't you going with Vivian to the release party?
ใช่ยกนิ้วโปรไฟล์ให้ เลย
Yeah, you're right.
<laughs> ยกนิ้วโปรไฟล์ที่อะไรวะ
Good call. We're releasing the track that King produced tonight.
เขาจะเปิดตัวอย่างเป็น
You have a great time.
professional
You and the hottest star in Hong Kong.
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
Go, have fun.
นายแหละดาราดังที่สุดใน ฮ่องกง
You know Big Smile Lee? Oh, yeah. We've crossed paths.
รู้จักบิ๊ก สไมล์ไหมลี
Good.
We've got a joint venture making porn.
ดีเราได้ร่วม ลงทุนกันทำ
He brings the girls, I bring the production and distribution.
หนัง เขาพาสาวๆมาให้ฉัน
That's good money, I bet.
Yeah, if Vivian pisses me off,
เงินเลยสิท่า
that's where she will end up.
นายวิลเลียมทำให้ เขา
But there's more money if I keep her a star.
ทำให้ ฉันหัวเสีย แต่ ฉันก็ได้เงินเยอะ
I just have to make sure she doesn't flake out on me.
แค่อยากให้แน่ใจว่า
I want you to put some cameras up in an apartment.
นายไม่หักหลังฉัน
I need it done right away.
อยากให้ นายซ่อนกล้อง ไว้
Can you organize that for me?
ในอพาร์ตเมนต์อย่าให้เขาจับ
Yeah, of course, son.
ได้ล่ะ
I'll take care of it for you.
โอเคแน่นอนซันนี่
Okay. Here's the address. There's a box of stuff over by the elevator.
นี่ที่อยู่ ที่อยู่ ให้กูไปจับกล้องไอ้ที่นี่แบล็กเมย์หรือเปล่าเนี่ย แต่กูชอบคันนี้อ่ะกูขอนะ กูขอได้ไหมล่ะคันนี้ไอ้เหี้ยสวยดีว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอศาลเจ้าพ่อเสือ เดี๋ยวขอขอไหว้แป๊บ เจอศาลเจ้าพ่อเสือไม่ได้เลยนะครับ อาแปะ อากง อาม่า ขอบคุณครับ <laughs> เจอแม่งเจองี้แม่งไม่ไหวปะ เอาเอาเฮ้ย เสียงหาย เวอร์เวอร์สงสัยโหลดไม่ทัน โอ้รถนี้แม่งแรงจริงว่ะ ดูดิ ชอบชอบนะ เสียงมันแบบซุซ่าซุซ่าดีอ่ะ แถมหาซื้อยัง ผมยังหาไม่เจอนะว่ามันซื้อที่ไหน คันเนี้ย ลบ อย่าเกะกะสิ เออไม่รู้เรื่องเลยเพื่อนนี่ แม่งมาเกะกะขวางตีนจริงๆเลยนะ อืม เอาแลมโบไปชนอะไรมาวะ ไฟหายข้างหนึ่ง เฮ้ย ไปชนอ่ะ เออ รถสวยๆเงี้ยไปชนได้ไง มาคิดดูดีๆอีกทีอะไรของมันไม่รู้ เดี๋ยวศาลเจ้าเดี๋ยวเขามาไหว้ด้วยขอทำภารกิจตรงนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ผมนี่สายลับสิบหน้าบอกเลย ถึงแล้วที่ไหน
Excuse me, sir. I don't think I've seen you before.
ขอโทษนะ ผมไม่เคยเห็นหน้าคุณมาก่อน
I'm a location scout.
ผมเป็นคน จัดการสถานที่แหละ
Could you let me have a look around?
ขอดูรอบๆได้ไหม
Only residents and their guests are allowed, sir.
อาญาได้แค่
Now be quick. I'll make it worth your while.
ที่พัก อาศัยน่ะ
No,
ไม่ ไม่ ยอม
it's not gonna happen, sir.
ให้ผ่านไม่ได้
You have to leave the premises, sir.
กรุณาออกไปจากพื้นที่ด้วยครับ ออกแน่สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกู รู้ไหมกูใครเนี่ย กูเหวยคนดังนะเว้ย เหวยเชง เหวยเชง รู้จักปะ รู้จัก อุ้ย มึงมาเกะกะอะไรเนี่ย โอ้ อะไร มึงชี้อะไร มึงชี้อะไรลุง มึงชี้อะไร อย่ารู้ว่ามึงขโมยรถกูอ่ะ เดี๋ยวมึงโดน รถแพงด้วย ทางนี้จ้ะ ไปเลยเลยเกิล คนเมาอย่าไปยุ่งกับมันเลย ให้มันเหวอต่อไป ให้มันเหวอ ให้มันเหวอ โดดหมับเข้าให้ เฮ้ยนี่ทางนี้โอเคทางนี้ทางนี้ มึงไปยืนเยอะตรงนี้สัตว์ไม่มึงแดกตีนไอ้เหี้ยลุง แกงามเงือกตายซะ หมดอนาคตไม่มีหลานเลี้ยงโง่ เฮ้ยอะไรโดดไม่ขึ้นอีกอ๋อฮะ โดด หมับเขาให้ ไปกันตั้งเลย เฮ้ยตรงนี้เราเคยมาแล้ววะ เออเราเคยมาแล้วแล้วนี่หว่า ถ้าสั่นแล้วอุ้ยข้างในนั้นอะไรอะ ข้างในนั้นอะไรอะ เปิดประตูเปิดออกดูขอเก็บก่อนนะจ๊ะ หมับเขาให้เอ๊ะเค เปิดแม่งหมดอะเปิดแม่งทุกประตูอะ ทำอะไรอะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูมาแฮกไอ้นี่แล้ว พวกมึงเหมือนรู้ว่ากูเก่งอะเออ แฮกก็แฮกวะ ห้า สี่ สาม ห้า สองโอ้โห โหดเกิน ฟังฝาก ฟังปากนะจ๊ะโหดเกิน กูต้องไปคุยกับไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยเซลไอ้เหี้ยเซลมอน ไหน ไหน อือหือเวยก็ว่าเป็นโจรเถอะ ถ้าจะโหดขนาดนี้นะจ๊ะ มันอยู่ตรง นี้โอ้โห อยู่ตรง นี้
I don't have a message. That could be really bad.
หมับเขาให้ ดับ ฟังเรียบร้อย
We already message. I don't know what his problem is, but we don't have to worry about
เสร็จแล้ว ไปกันเถิด
Did he know who you were?
it. <laughs> Yeah, you should have seen him.
ทำอะไรวะ
We should get out of here soon.
ขึ้นไปแอบ เหรอโอเคเฮ้ยขึ้น ขึ้น
Wow, that sounds nice. I'm doing a tour of my
ขึ้นไปแอบโอเคโอเค
I guess you know what you're doing.
You look beyond beautiful tonight.
คุณสวยยิ่ง กว่าสวยซะอีก
Every time I looked at you, all I could think was,
ทุก ครั้งที่ผมมองคุณผม
I can't believe she's real.
Oh, Ricky.
คิดว่า
She's too perfect to be real.
โอ้ลิกกี้เธอนี่
Seriously.
สมบูรณ์แบบ
Every woman wanted to be you, and every guy wanted to.
กว่าที่จริง จริงๆ นะ
Oh,
Well, you know.
Ricky, <laughs> you have such a one-track mind.
โอ้ลิ กกี้คุณเนี่ย
Fucking Sonny.
Ooh, yes.
เชี่ยไอ้เหี้ยซันนี่
You know I like that.
โอ้ไม่
Okay, <laughs> but let me go freshen up first.
คุณอยากบอกอะไรผม ไหม
Whatever you want, baby.
ฉันโอเคฉันขออาบน้ำก่อน
I'm gonna go have a smoke.
ตามสบายครับผมจะออกไปสูบ สูบ อะไรอะ
Yeah, hey, Sonny.
เฮ้ยไงซันนี่ ไหนซันนี่วะ
Nah, nah, everything went great.
ไม่หรอกทุกอย่างเรียบร้อย
Yeah.
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
Yeah, he was there. He was impressed. Yeah, you should have seen him.
ไม่เห็นกูหรอกเว้ยกูเปิดประตูทิ้งไว้แล้ว
What the fuck are you doing?
เอ้า เอ้า อะไรวะเนี่ย โทษที โทษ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 ขอโทษนะ ครับ
Yeah, hey, Sonny.
ไอ้เจ๊มึงยังไม่เข้าห้องน้ำอีกเหรอวะ
Nah, nah, everything went great. Yeah. Yeah, he was there. He was impressed.
อ้าว
Yeah, you should have seen him.
ตกลงให้กูไปไหนกันแน่วะเนี่ย อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างเอาดีอ๋อต้อง
Exactly.
ทำตู้นี่ก่อนโอเค ก็ไม่บอกนะเมื่อกี้
I don't know what his problem is, but we don't have to worry.
ไม่เราไม่มีปัญหาหรอกพูดอย่ากังวลไปเลย
Yeah, people were asking about you. Yeah, exactly. That's what I told them.
โอเคต้องมาแฮก แฮกตู้นี่อีกเหรอ
Oh, and now that you mention it, maybe I should check up on her.
กู๊ดบายเพื่อน ขอให้โชคดีสำหรับค่ำคืนนี้นะจ๊ะ โดดแม่งเลยเหี้ย นี่ <laughs> โทษที โอ้แล้วมีมอไซค์กูพร้อม ลบอืม พี่รีบน้อง อย่ามาขวางเส้นทางชีวิตเกิดของพี่ ได้ยินเสียงไก่อะไรก็ขอโทษด้วยครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามแล้ว จริงๆอัดคลิปตอนตีสามมันเงียบครับถนนมันเงียบ ตอนแบบทุ่มสองทุ่มมีแต่เด็กแว่นเฮียกูอยากออกไปตบหัวชิบหายเลยนะ <laughs> ถึงแล้วจ้า
Pendrew, there you are. Are you fucking crazy?
แพนดูอยู่ นี่เอง
What the hell were you thinking arresting Jackie, huh?
คุณบ้าไปแล้ว หรือไง
Oh, I thought we were past all that.
ฉัน นึกว่านายลืมเรื่องพวก
I just wanted to congratulate you on that business with Tang.
นี้ไปแล้วฉันแค่ยินดีกับ
Good riddance.
ที่ทำคดีกับแตงได้
Now, what about Sonny Wo?
ทีนี้เรื่อง ซันนี่อะ
Anything new there?
What about Jackie, huh?
โลล่ะ เรื่องแจ็ค กี้ล่ะฮะ
Fuck, Pendrew. Are you deaf?
No, Officer Shen, I'm not. But you clearly have forgotten who you're speaking to.
ไม่หรอก เจ้าหน้าที่เว้ย ฉันสามารถหูหนวกได้
Wei, forget about Jackie a moment.
เว้ย ลืมเลือกแจ็คกี้ไปก่อน
Whatever we can get to stick to Sonny Wo will obviously hurt Big Smile Lee.
อะไรก็ตามที่ ช่วยทำให้ จับตัวซันนี่ได้
And we both want that.
จะทำให้บิ๊กสไม
Fine.
ลี ก็ได้
Sonny had me put up a hidden camera in Vivian Wu's bedroom.
ซันนี่ซ่อนกล้องไว้ในห้องนอน
She and Ricky nearly caught me.
ของวิลเลียม
He always did have a reputation for that sort of thing.
เขามีชื่อเรื่อง แบบนี้อยู่เสมอนะ
Think you could get a copy of that?
Are you fucking kidding me?
คิดว่าจะพอได้แล้ว
She's got nothing to do with this shit.
คุณเอาเหี้ยอะไรมาล้อเล่น
This could be the piece that we're missing on Sonny.
ต้องการมี เบาะแสเราพลาดเกี่ยวกับซันนี่
Can you get it?
เอามาได้ไหม
All right.
ก็ได้
But I want Jackie in return.
แต่ต้องแลกกับตัวแจ็คกี้ปล่อยเขาไปซะ
Cut him loose.
Very well.
ตกลง
Get me the video and he walks.
เอาวิดีโอมาแล้ว เขาจะเป็นอิสระ
I'll get it.
เดี๋ยวผมจัดการ
All right, I have to go.
ให้ เอาแหละ ฉันต้องไปแล้ว
Get me that video as soon as you can.
เอา วิดีโอมาให้เร็วที่สุดนะ เข้าใจไหม มึงงี้ต่อรอง มึงมึงอิจฉากูแหละ กูดูจากทรงแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ชิไก่นี่ก็ร้องเดี๋ยวกูจับเชือดคอแม่งเลยสัตว์ <laughs> ชิไก่แม่งขยันร้องชิบหายเลย อย่าไปสนเสียงไก่นะครับ อย่าไปสนเลย อย่าไปสน ทางนี้ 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 Let's go อีกสามร้อยเมตรก็ถึงแล้ว อือหือ หนทางอีกยาวไกล ชะไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันชนกูนะเว้ย อะไร อะไร อะไรของมึง อะไรของมึง เดี๋ยวโดนหรอก
All right, Pendrew, I hope you're happy.
เอาแหละเพนดู หวังว่านายจะแฮปปี้นะ เว้ยไม่มีปืนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
Vivian? What are you doing here?
วิลเลียมเห รอ
Well, Sonny says you've been really helpful to him
คุณมาทำ อะไรที่นี่ ซันนี่บอกว่าคุณ
and to me.
ช่วยเขาไว้เยอะ
And I just wanted to thank you.
และกับ ฉัน และฉันอยากจะมา
Vivian, no.
มึงทำอะไร วิลเลียม ไม่
Wait, wait.
นี่มันเรื่องอะไรกัน
What's this about?
N- nothing. I just...
ไม่มีหรอก ฉันแค่
I just can't.
ฉันทำไม่ได้ พระเจ้า
God, Sonny's gonna kill me.
ซันนี่ ฆ่าฉันแน่
Wait, Sonny sent you here?
ซันนี่ส่งคุณมาเลย
Yeah, don't you know that...
ใช่
No what?
คุณไม่รู้หรอก
I, I just... I can't do it anymore.
รู้ว่าอะไร ฉันแค่
Sonny will just...
ทำ
Sonny will just have to get another girl.
ไปไม่ได้ ซันนี่แค่ อยากหาเด็กปั้น คนใหม่แทน
Look, Vivian, you don't need to.
ฟังนะ
Not with me, okay?
คุณไม่ต้องทำหรอก และไม่ใช่ปัญหาของผม
So, you mean you're okay with it?
แล้วหมายถึงโอเค
Yeah,
ไหม
it's okay.
โอ้ใช่ ไม่เป็นไร
Wow, you're... You're the first guy who's ever...
คุณเป็น คนแรกนะที่บอกว่า
I mean... Thanks, Wei.
ขอบคุณเว้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย มึงจ้างกูห้าร้อยไอ้เหี้ย ชั่วเกิน
Wei, did you bring the video?
ไว้เอาวิดีโอมาหรือเปล่า
And Jackie?
แล้วแจ็คกี้ล่ะเรียบร้อย
Done. This should be all I need to put Sonny Wo away for a long time.
นี่เป็นสิ่งที่จับซันนี่เข้าคุกยาวๆเลย
And with Uncle Po dead...
How'd you hear about that?
เดี๋ยวแล้วคุณรู้ได้ไง
Good news travels fast.
ข่าวดีมักจะแพร่ไป เร็ว
I'll have Raymond arrange your debriefing.
ฉันจะให้เลมอนเตรียมตัว สอบสวนนายยินดีด้วยนะ
Congratulations, Wei.
What are you saying?
เว้ย คุณว่าไงนะ
I'm saying it's over. You've done your job.
บอกว่ามันจบแล้ว
It's time to come in.
นายทำงานเสร็จ แล้วถึงเวลากลับแล้ว
It's not over. Not yet.
มันยังไม่จบ
Wei, the Sun On Yee is seriously crippled.
ซอนยี่สาหัสหนักแล้วตอนนี้
Your mission was an unbelievable success. I must admit, I thought you'd be happy.
ภารกิจของนายสำเร็จได้ แล้ว
Big Smiley will take over.
ไม่น่า เชื่อ
It'll be even worse than it was under Poe.
บิ๊กสไมลี เขาจะมายึดทั้งหมด
I can't come in now.
และมันจะแย่ กว่าเดิมตอนที่ลุงโพเป็น
I'm not finished yet.
ผู้นำ
I understand your personal reasons for doing this, your history with the Sun On Yee.
ฉันเข้าใจว่า นายทำอะไรอยู่นะแต่นายมีประวัติ กับซอนยี่
This is why I selected you.
นี่เป็นเหตุผลที่นาย
You've done more than enough.
เลือก จ้ะ
Those are my orders.
แต่นายทำงานมามากพอแล้ว
Fuck your orders and fuck you too, Pendrew.
ไปตายซะ
I came on to take down the Sun On Yee, not to shuffle the deck.
ไอ้เลมอน กูมาเพื่อโค่นล้ม เซอร์ตอนยี่
Shen, you're making a mistake.
เฉินนายกำลังทำผิด ทำผิดบ้านพ่อ
Wei, the Sun On Yee is seriously crippled.
ทำผิดบ้านพ่อมึง
Big Smiley.
ทำผิดบ้านพ่อมึงอะ
Worse than it was.
Shen, you're making a mistake.
อีอะ
Fuck your orders and fuck you too, Pendrew.
อะไรของมึงวะตกลงจะให้กูทำหรือไม่ให้ทำเนี่ยเออ ไม่ไหวเลยเรื่องนี้ ไม่ไหวกับมึงนะ มึงพูดงี้ก็ไม่ถูกนะอืม
Wei,
เลมอน
What do you want?
your friend Jackie has agreed he'll be walking out of jail in a few minutes.
ไว้ ต้องการอะไร แจ็ค กี้เพื่อนของนาย
Just thought you might want to be there to pick him up.
อีกสามนาทีเขาก็จะออกจากคุกแล้ว
Thanks.
ตามที่ตกลง
Don't mention it.
อย่าพูดถึงมันเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปรับแจ็คกี้ก่อนดีกว่า วันนี้เราลองไปงานศพลุงโพนี่ว่า เอาไงดีวะ เสียงไก่มันขันน่ะ เดี๋ยวผมตัดได้ก่อนแค่นี้แล้วกัน สำหรับพีนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับพีก็ต้องตัดเร็วหน่อยนะ เพราะไอ้เหี้ยไก่เดี๋ยวผมจะไปเชือดไก่ก่อนไอ้เหี้ยนี่แม่งตะโกนเสียงดังชิบหายเลยสัตว์เข้าไมค์กูหมด นะครับ ผมจะไปเชือดไก่ก่อนนะอย่าบอกใครละเข้าใจไหมครับขอบคุณ ขอบคุณคนที่เข้ามาดูวิดีโอผมวิดีโอนี้จนจบนะครับถ้าใครชอบซีรีส์ Sleeping Dogs ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับพี่นี่ก็ บ๊ายบายครับผม
I don't wanna go to another place. If you're not, come in with me.